ครับเพลงนี้ก็จะฝากสายลมและความมืดนะครับ นะขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ฝ่าอวกาศไปถึงดาวเทียมนะครับแล้วก็ถ่ายดาวเทียมก็จะถ่ายทอดแห้ง นะฮะ ไปทั่ว เป็นคลื่นกระแสออกไปกระจาย ไปทั่วนะครับ นะคนที่มีคลื่น เดียวกันนี้ก็จะรับได้ว่ามี บุคคลกลุ่มหนึ่งกำลังส่ง กระแสจิตหรือกระแสใจนี้นะเพื่อจะบอกว่าชาติต้องการอะไร เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าชาติต้องการอะไร นะไม่รู้อะไรต้องการอะไรต้องการ เศรษฐกิจที่มันดีหรือ นะต้องการประชาธิปไตยหรือ ต้องการ เผด็จการหรือต้องการอิสระไร้เทียมทานหรือ เราต้องการอะไรกันแน่ นะ จริงๆแล้วเราก็บอกว่าเราจะบอกว่าชาติต้องการคนแบบไหนต่างหาก นะเราต้องการคนต่างหากเพราะประเทศชาติของเราประกอบด้วยบุคคลคนเท่านั้นที่ ทำให้เกิดความเป็นชาติได้ นะร่วมกันสร้างเป็นหมู่กลุ่มขึ้นมาสร้างเป็นสังคมมามีจารีตประเพณีวัฒนธรรมมีขนบธรรมเนียม มี วัฒนธรรมที่ฝังแน่นปักแน่น และก็มีคน นะแล้วคนนั้นเป็นคนอย่างไร นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการจะสื่อไป สื่อด้วยเสียงเพลง
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์
ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชน เกียจคร้าน
คนจะอดอยาก ยากจน ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนโง่เขลา ก็สิ้นชาติ เกิดกันหนเดียวบนแผ่นดินเดียวรวมฝัน อยู่ร่วมเผ่าพันธุ์เผ่าใครเผ่ามันเผ่าไทย หัวใจเรารวมเข้าด้วยกันทุกสุขเรามีรวมฝ่าฟัน ความรักจริงใจอันผูกพันเป็นชาติเดียว ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชน เกียจคร้าน คนจะอดอยากยากจน ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชน โง่เขลา ก็สิ้นชาติ ไทย
ครับ ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนเกลียดค้าน คนก็อดอยากและยากจน หากประชาชนโง่เขลา เราสิ้นชาติแน่ ก็ขอฝากเพลงนี้นะครับ ไปกับประชาชนหลายคนนะครับ ที่ กำลังจะไม่รู้จะไปที่ทางไหนเพราะข่าวเฟกนิวข่าวอะไรออกมาเยอะเหลือเกิน เราจะต้องรับฟังด้วยความฉลาด สำคัญที่สุดต้องมีความฉลาดในอารมณ์ด้วย ครับเพื่อชาติจะได้เป็นปึกแผ่นเป็นหนึ่งเดียว และสิ่งที่สำคัญความซื่อสัตย์และความเสียสละเท่านั้น ที่ได้ยั้งให้ชาติอยู่ยั่งยืนสถาพรต่อไป ครับ ฝากไปกับสายลมและความมืด สู่พี่น้องประชาชนไทยครับ ปรบมือสิเอาไว้ทำไมมือ